สวัสดีครับเพื่อนๆผมเทิง(ไอยวรรษ FC พระเครื่องนะครับผมก็มาพบเจอกันช่วงนี้ก็เข้าปลายเดือนแล้วนะครับผม เดือน มกราเป็นเดือนแรกนะเพื่อนนะเดือนแรกของปี 2567 นะเพื่อนนะ วันนี้ผมก็มีอยู่กับหลวงปู่ศุขนะเพื่อนนะเพราะว่า FC หลายท่านก็ได้ถามมาเกี่ยวกับ เหรียญรุ่นทำบุญนั่นเพื่อนนั่นเพื่อนอย่าสับสนนะระหว่าง เหรียญทำบุญกับมรณภาพ100 ปีเพราะว่ามันจะลงท้าย100 ปีเหมือนกันนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมา นำเสนอ คร่าวๆพร้อมกับ การจัดสร้าง เกจิปลุกเสกนั้นเพื่อนนั้นเพื่อนจะได้มีความรู้รับชมคลิปผมเพื่อนๆพยายามชมตั้งแต่ต้นไปยันจบนั้นเพื่อนผมพยายามจะกระชับไม่ให้ถึงครึ่งชั่วโมงนั้นเพื่อนนะเพื่อนๆฟังแล้วเพื่อนจะได้เข้าใจนำข้อมูลตรงนี้ไปเป็นแนวทางในการเช่าหาหรือเพื่อนๆท่านใดไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่วัดFC ทางเหนือใต้ออกตกหรือภาคกลางกรุงเทพมหานครผมขอเป็นสื่อกลางนำวัตถุมงคลรุ่นนี้มานำเสนอแล้วให้เช่าหาบูชานะครับผมเพื่อนๆก็ไปรับชมรับฟังนั้นเพื่อนนะจะได้ไม่เสียเวลานะนี่นะผมก็มีมาประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ ผมคิดว่าก็เยอะพอสมควรนั่นเพื่อนนะน่าจะเพียงพอสำหรับ FC สำหรับสายหลวงปู่ศุขนั่นเพื่อนนะที่ เพื่อนๆท่านใดนะ ลูกศิษย์ลูกหา หลวงปู่ศุขนะเยอะนั่นเพื่อนนะวันนี้ผมก็นำมา ผมจะนำมาคือว่าผมจะนำเสนอแค่ ผมเรียกว่า5เนื้อแล้วกัน5เนื้อแล้วกันนั่นเพื่อนนะนี่นะผมจะมีมา ก็เดี๋ยวเพื่อนๆเวลาเช่าหาเพื่อนก็เคปไว้นั่นเพื่อนนะผมจะ แช่ไว้3 วิเพื่อนจะได้ไม่งงนะเดี๋ยวผมจะมา บอกรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนั่นเพื่อนนะ เหรียญรุ่นแรกนั่นเพื่อนนะเนื้อแรกเป็น ปกมะขามนั่นเพื่อนนะนี่นะเป็นปกมะขามนั่นเพื่อนเวลาเช่าเพื่อนเคปหน้าจอมาก็ได้เพื่อนจะได้เข้าใจง่ายนะนี่แล้วก็โทรมาสั่งอันนี้ปกมะขามหนึ่งแล้วนะหนึ่งแบบเรียกเป็นแบบก็ได้แบบที่สองเป็นงานปั้นย่อนั้นเพื่อนนะ งานปั้นย่อแบบนี้นะเหรียญครึ่งองค์แบบนี้นะอันนี้เป็นเนื้อ เป็นเนื้อทองแดงนั่นเพื่อนนะเนื้อทองแดงเพื่อนเนี่ยเคปไว้2นะ ที่สามจะเป็นเหรียญครึ่งองค์ปั้นย่อเหมือนกันเพื่อนเหรียญเป็นเนื้อฉนวนนั่นเพื่อนนะ1 2 3นี่เคปไว้ได้นั่นเพื่อนนะเพื่อนจะเช่าองค์ไหนนะเนื้อฉนวนนะอันนี้แบบที่3แบบที่3จะเป็นสมเด็จนั่นเพื่อนนะสมเด็จนะสร้างน้อยสุดนะเพื่อนนี่นะ สมเด็จจะสร้างน้อยมากน่าจะอยู่ที่ 2,500 นะเดี๋ยวผมมาบอกรายละเอียดทีนึงเนื้อทองแดงสมเด็จ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะนี่นะหลัง รูปท่านยืน1 2 3นี่เคปไว้ได้นั้นเพื่อนนะพยายามดูแล้วก็ทำความเข้าใจง่ายนะเพราะว่าคลิปผมจะอธิบายให้เพื่อนเข้าใจแบบง่ายที่สุดนั้นเพื่อนนะเวลาเพื่อนๆ ไป เช่าหาหรือว่าไป ดูตามเพื่อนจะได้มีความรู้ตรงนี้ไปนั่นเพื่อนนะนี่แค่อันนี้เนื้อฉนวนนั่นเพื่อนนะเนื้อที่5นะแบบที่5นี่นั่นเพื่อนนะ ทีนี้ ทั้ง5แบบเนี้ยผม นำมาผมบอกราคาเลยเพราะว่าเพื่อนๆบางคนก็ไม่มีเวลาจะดูจบผมก็บอกว่าเนี่ยทั้ง5เนื้อเนี่ย5แบบเนี่ย5แบบเนี่ย5แบบเลยนั่นเพื่อนนะนี่นะ5แบบเอา5แบบนะเพื่อนนี่ หน้ากล่องแบบนี้นะ5แบบนี้ราคาเดียวเลยเพื่อน350 บาทนั่นเพื่อนนะเพื่อนไม่ต้องเดินทางไปถึงวัดนั่นเพื่อนนะ ต้องขอบอกนะเพื่อนนะผมก็ขอเป็นกระบอกเสียงให้ วัดปากคลองขามเท่า ก็ขออภัยมาที่ว่ารุ่นนี้นั่นเพื่อนนะรุ่นนี้ไม่ได้ ให้เปิดจองและก็ไม่ได้จัดส่งนั้นเพื่อนนะเพราะว่าจะเช่าหาบูชาต้องไปเช่าหาที่วัดนั้นเพื่อนนะนี่นะทั้ง5แบบนี้นั่นเพื่อนนะเอานี้เอาโปรแรกไปอันนี้เป็นเหรียญหรือว่ารุ่นหนึ่งแบบนึงอ่ะ350เพื่อนเพื่อนโอนนะ350เพื่อนเพื่อนโอน แต่ถ้าปลายทางก็บวกไปตามปริมาณของเงินยอดเงินเพราะว่าเขาจะมีคิดคำนวณของเคอรี่เขาอยู่แล้วหลักร้อยหลักพันเนี่ยเขาจะมี อัตราส่วนเปอร์เซ็นต์คิดค่าปลายทางนั้นเพื่อนนะเข้าใจนะ นี้นะหรือเพื่อนอยากจะได้จัดโปรบนนี้ผมมีถุงโภคทรัพย์มาเพื่อนนะถุงโภคทรัพย์ก็แบบนี้นั่นเพื่อนนะ ที่แบบนี้นะนี่นะอันนี้เป็นรุ่นมรณภาพนั้นเพื่อนนะอันนี้รุ่น100 ปีนะ ถุงโภคทรัพย์แบบนี้นะ1ถุง มีแค่4นะเพื่อนนะมีแค่4ถุงนั้นเพื่อนนะเพื่อนเอาไปแบบนี้ เหรียญ5ถุงโภคทรัพย์1อย่างเงี้ยเพื่อนๆเอาไปเลย 1,800 จบ ส่งฟรีนี่ ได้5เนี่ยกระเป๋านี่ก็คือว่าเป็นกระเป๋าที่ปลุกเสกรุ่น100 ปีนั่นเพื่อนนะ มรณภาพ100 ปีกับรุ่นทำบุญเพื่อนเข้าใจง่ายนะรุ่นทำบุญกับรุ่นมรณภาพเพื่อนจะได้ไม่สับสนนะอันนี้มีจัดมีแค่4ชุดนั่นเพื่อนนะแบบนี้นะถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะเพราะถุงก็หาไม่ได้แล้วมีแค่4ชุดนะ ถุงโภคทรัพย์นะเขาหากันนั่นเพื่อนนะแต่ว่าผมยังปล่อยไม่หมดผมก็เลยเอามาจัดโปรให้มีแค่4ชุดนะอันนี้จบไปนั่นเพื่อนนะโอเคทีนี้มาดูรายละเอียดกันนั่นเพื่อนนะ รายละเอียดเนื้อหารายละเอียดนั่นเพื่อนนะ มาดูเนื้อแรก เป็น ปกมะขาม ปกมะขามก็กล่องก็จะเป็นแบบนี้นั่นเพื่อนนะนี่นะเพื่อนนะ โอเคนั่นเพื่อนนะนี่นะกล่องแบบนี้โอเค นี้ดูด้านหน้านี่นะด้านหน้านี้เล็กเดี๋ยวตีกล้องช่วยนิดนึง นี่นั่นเพื่อนนะด้านหน้าแบบนี้นะไม่มีโค้ดไม่มีอะไรนะจะอยู่ด้านหลังหมดนะพลิกมาด้านหลังพลิกมาด้านหลังจะเป็นตาวัดแบบนี้นะ100 ปี โค้ดนั้นเพื่อนนะโค้ดจะคนละตัวกับรุ่นมรณภาพนะแล้วก็มีรันหมายเลขนั้นเพื่อนนะนี่นะอย่างนี้หมายเลขอันนี้ก็จะเป็น 3202นั้นเพื่อนนะอันนี้ แบบแรกเนื้อแรกนั้นเพื่อนนะปกมะขามนั้นเพื่อนนะนี่ก็350นั้นเพื่อนนะต่อไปมาดูเหรียญปั้นย่อ เหรียญปั้นย่อเนี่ยเพื่อนดูหน้ากล่องหน้ากล่องจะเหมือนกันหมดนั้นเพื่อนนะนี่นะ หน้ากล่องจะเขียนที่ระลึกทำบุญแบบนี้นะ23 ธันวาครบรอบมรณภาพ100 ปี2466 ถึง 256 นะแต่เป็นรุ่นทำบุญนั่นเพื่อนนะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะต้องมีกล่องแบบนี้เลยนั่นเพื่อนนะข้างหลังมี รูปตะวัน แล้วก็ภาษาอังกฤษซันนะครับ SUN นั่นเพื่อนนะนี่นั่นเพื่อนนะ นี่ด้านในนะนี่ให้ดูกล่องเดียวพอนั่นเพื่อนนะโอเคนะ ทีนี้ เหรียญอันนี้เนื้อทองแดงนั่นเพื่อนนะนี่เนื้อทองแดงประมาณนี้นี่ด้านหน้านั้นเพื่อนนะ ด้านหน้าก็จะเขียนว่า พระครูวิมลคุณากรนั้นเพื่อนนะแล้วก็มีวงเล็บ หลวงปู่ศุข ด้านศีรษะของท่านนั้นเพื่อนนะ นี่นะ ดูให้มันชัดๆไม่ต้องตีกล้องนั้นเพื่อนนะเพราะว่าผมไม่แกะซีน เพื่อนๆได้ไปได้กล่องเพื่อนไปลุ้นเลขลุ้น ลุ้นเลขลุ้น ไอ้เลขรันโค้ดเองนั้นเพื่อนนะจะได้ลุ้นนะนี่ด้านหน้านะ ด้านหลังก็ จะเป็น ยันประจำตัวของท่านนะแล้วก็มีโค้ด ตรงกลางนะแล้วเลขรันโค้ดอยู่ด้านนี้นั่นเพื่อนนะรันโค้ดตีให้กล้องช่วยนิดนึง นี่นั่นเพื่อนนะนี่นะ1053นั่นเพื่อนนะนี่นะโค้ดก็เป็นโค้ด เดียวกันหมดแต่คนละรุ่นกับรุ่นมรณภาพนะ อันนี้เหรียญทองแดงต่อไปเป็นเหรียญ เนื้อฉนวนเนื้อฉนวนก็เหมือนกันนั่นเพื่อนนะพระครูวิมลคุณากรนะ ด้านหน้านะด้านหลังเหมือนกันหมด อันนี้ ตำแหน่งโค้ดอยู่ตรงกลางนั้นเพื่อนนะตีกล้องช่วยนิดนึง นี่นะ แล้วก็เลขรันโค้ดอยู่ตำแหน่งเดียวนั้นเพื่อนอันนี้5960นั่นเพื่อนนะ ต่อไปเป็นสมเด็จนั้นเพื่อนนะนี่สมเด็จด้านหน้าจะเป็นแบบนี้มีเลขหนึ่งใต้ฐานนั่นเพื่อนนะ อันนี้เนื้อทองแดงนั่นเพื่อนนะเนื้อทองแดงแล้วพลิกมาด้านหลังทั้งโค้ด ทั้งรันหมายเลขอยู่ด้านซ้ายเลยเหมือน เนี่ยซ้ายมือเอาหน้าจอเป็นหลักนั้นเพื่อนนะนี่นะ อันนี้หมายเลข1746นั่นเพื่อนนะแล้วก็มีโค้ดอยู่ ตรงข้างฐานด้านซ้ายนั้นเพื่อนนะอันนี้เนื้อทองแดงต่อไปเป็นเนื้อฉนวนเนื้อฉนวนก็เหมือนกัน เลขหนึ่งแล้วก็พลิกมาด้านหลังนั้นเพื่อนมาพลิกมาด้านหลังปุ๊บเนี่ยเห็นไหมด้านซ้ายนั้นเพื่อนนะเนื้อฉนวนเดี๋ยวจะตีกล้องช่วยนิดนึง นี่นั่นเพื่อนนะเลขโค้ด1166แล้วก็เป็น เป็นโค้ดอันนี้เป็นเลขรันอันนี้เป็นโค้ดนั้นเพื่อนนะ ทีนี้ มาดู การสร้าง เกจิร่วมปลุกเสกนั้นเพื่อนนะนี่นะทั้ง5รุ่นนี้นั้นเพื่อนนะ นี่นะผมก็มีมาพอประมาณนะเนี่ยเป็นกองกองเนี่ยนั้นเพื่อนนะ นี่นะกองประมาณนี้นั้นเพื่อนนะโอเคนะเพื่อนนะ ทีนี้เพื่อนๆมาดู เกจิแล้วก็พิธีการปลุกเสกนั้นเพื่อนนะเอาแบบคร่าวๆนั้นเพื่อนนะเพื่อนๆจะได้รู้ว่ามีเกจิท่านใดท่านใดร่วมปลุกเสกบ้างนั้นเพื่อนนะ หน้ากล่องก็จะปานนี้นั่นเพื่อนนะ คือว่า รุ่นนี้ก็คือว่ารุ่นทำบุญ100 ปีนั่นเพื่อนนะรุ่นทำบุญ100 ปี กล้องนิดนึง รุ่นทำบุญ100 ปีนะปลุกเสกนั่นเพื่อนนะปลุกเสกณอุโบสถมหาอุดนะวัดปากคลองมะขามเฒ่านั่นเพื่อนนะ แล้วก็ ปลุกเสกวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวันครูนั่นเพื่อนนะก็ดีมากนะวันพฤหัสที่21 ธันวาคม พ.ศ. 2566เริ่มปลุกเสกเริ่มพิธีก็มี 13:39 นาทีนั่นเพื่อนนะก็เป็นเรื่องยามงามดีนั่นเพื่อนนะเกจิร่วมปลุกเสกเอาผมจะบอกชื่อกับวัดจะได้ง่ายๆนั่นเพื่อนนะถ้าเอ่ยผิดเอ่ยถูกก็ขออภัยนั่นเพื่อนนะเกจิท่านแรกก็เป็นหลวงปู่ชะอุ้มนั้นเพื่อนนะวัดตะเคียนเถื่อนนั้นเพื่อนนะจังหวัดนครสวรรค์นะ ท่านมีอายุที่มาปลุกเสกนั้นเพื่อนนะอายุท่าน94 ปีนะอาวุโสสุดนั้นเพื่อนนะโอเคนั้นเพื่อนนะเกจิท่านต่อไปก็เป็นหลวงพ่อสมชายวัด ปริวาสราชสงครามนะกรุงเทพมหานครนั้นเพื่อนนะ เกจิท่านไปหลวงพ่อยุวชนวัดบรมธาตุวรวิหารจังหวัดชัยนาทนั้นเพื่อนนะแล้วก็หลวงพ่อสวงวัดระฆังโคสิตารามวร มหาวรวิหารนั่นเพื่อนนะผมอ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะกรุงเทพนะก็คือว่าวัดระฆัง วัดระฆังมาร่วมปลุกเสกด้วย เกจิท่านที่5ก็คือเจ้าวาดนั้นเพื่อนนะเจ้าวาดวัดปากคลองมะขามเฒ่าก็พระครูศรีชโยดมนั่นเพื่อนนะเจ้าวาดแล้วท่านก็เป็นประธานพิธีจัดสร้างรุ่นนี้ด้วยนั้นเพื่อนนะ ทีนี้ก็ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อสมบัติวัดดอนตูมจังหวัดชัยนาท เกจิท่านที่7ถ้าเอ่ยชื่อมาเนี่ยสายเหนียวนั่นเพื่อนนะชั่วโมงนี้ไม่มีท่านใดไม่รู้จัก หลวงปู่บุญมาสำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเพื่อนนะอันนี้สายเหนียวนะเพื่อนนะรู้จักเพื่อนๆรู้จักอยู่แล้วนะเพื่อนนะโอเคนะเกจิท่านต่อไปหลวงพ่อคว้างวัดโบสถ์จังหวัดสิงห์บุรีเกจิท่านต่อไปนะครับผมก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะเป็นหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะเพื่อนนะจังหวัดชัยนาทนั่นเพื่อนนะแล้วก็เกจิ ต่อไปนะหลวงพ่อชลอวัดธรรมามูลวรวิหารจังหวัดชัยนาทนั่นเพื่อนนะโอเคอันนี้ก็เอาคร่าวๆนะแล้วก็มีเกจิร่วมปลุกเสกอีกหลายเกจินั่นเพื่อนนะโอเคนั่นเพื่อนจะได้เข้าใจทีนี้ มาดูคือว่าผมจะบอกแค่ จำนวนการสร้างที่ว่าผมมีอยู่นั้นเพื่อนจะได้ไม่ต้องไป สับสนนั่นเพื่อนนะที่มาเริ่มจาก เหรียญงานปั้นย่อก็คือเนี่ยสองเนื้อเนี่ยเพื่อนเนี่ยสองเนื้อนี่นั่นเพื่อนนะนี่นะ สองเนื้อเนี่ย สร้างเนื้อละ 7,500 เหรียญนั่นเพื่อนนะถือว่าไม่เยอะนั่นเพื่อนนะถือว่าไม่เยอะเลยนะ 7,500 เหรียญนี่นะ ผมเอามาจำหน่าย350โอนส่งฟรีนั่นเพื่อนนะโอเคต่อไปก็จะเป็น สมเด็จหลังหลวงปู่ศุขยืนนี่นะสมเด็จหลังหลวงปู่ศุขยืนนี่นะผมมีเนื้อฉนวนกับเนื้อทองแดงนะสร้างเนื้อละ 2,500 นั่นเพื่อนนะโอ้โหนี่ยิ่งน้อยไปใหญ่เลยนั่นเพื่อนนะ นี่นะแล้วก็ต่อไปก็เป็น ปกมะขามหลวงปู่ศุขนี่นะก็คือสร้างเป็น เนื้อทองแดงเถื่อนสร้าง 20,000 20,000 นี่ก็ไม่เยอะเลยนั่นเพื่อนนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่พร้อมนั้นเพื่อนนะเพื่อนๆจะเอาเป็นชุดเป็นชุดที่ว่าอยากได้กระเป๋าโภคทรัพย์เนี่ยเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยได้เงินเข้าแบบนี้นะ เป็นชุดนะมีทั้ง4แล้วก็5แบบนะก็คือว่า 1,800 ส่งฟรีโอเคเลยนะเพื่อนนะนอกนั้นก็คือว่าองค์ละ350 350 ราคาเดียวเลย ราคาวัดเพื่อนรู้อยู่แล้วเพื่อนเดินทางไปเนี่ย200 250หัก คิดคำนวณผมบวกค่าวิชาชีพไป50 บาท แค่นั้นนั่นเพื่อนนะโอเคราคานี้ ไม่แพงนั่นเพื่อนนะถือว่าเช่าหาได้หรือว่าเพื่อนท่านใดที่ว่า มี ทุนทรัพย์อยากจะได้ถุงไปด้วยแล้วก็ได้ไปทั้ง5แบบที่ผมมีแบบนี้นะมีแค่4ชุดนะเนี่ยถุงพกทรัพย์แบบนี้มีแค่4ชุดนะเพราะว่าถ้าหมดแล้วก็หมดเลยเพราะถุงหมดแล้วนั่นเพื่อนนะหรือว่าเพื่อนๆท่านใดอยากจะเช่าแค่ เหรียญไปอย่างละเนื้อเบาๆ350เนี่ยส่งฟรีนะ350ส่งฟรีโอนนั่นเพื่อนนะแต่ถ้าปลายทางก็มีบวกนิดหน่อยเพื่อนรู้อยู่แล้วนั่นเพื่อนนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้นั่นเพื่อนนะ ปีนี้ก็เป็นปี2ปีมังกรนั่นเพื่อนนะก็ขอให้เพื่อนทุกท่านนะที่รับชมคลิปนี้นั่นเพื่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยเพราะคลิปผมมีทั้งสาระได้พระแท้ได้สาระได้ความรู้นะเพื่อนนะ โทรมาหาโทรมาจองใครมีไลน์ก็ทักไลน์มานั่นเพื่อนนะ350นะทุกเนื้อทุกแบบนั่นเพื่อนนะ ก็ฝากไว้นะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปี 2567 นั่นเพื่อนนะสวัสดีครับผมฝากไว้นะครับผมสวัสดีครับ